พี่น้องรู้ไหมว่าการส่องพระเนี่ย มีสองสไตล์มีสองแนวนะ หนึ่งก็คือส่องจับถูกสองคือส่องจับผิด ส่องจับถูกก็คืออะไรส่องจับถูกก็คือส่องดูความงดงามส่องดูพุทธศิลป์ส่องดู ความให้เกิดความแบบอิ่มเอมใจเกิดความซึ้งใจ คือรู้อยู่แล้วว่าแท้อย่างเงี้ย คือส่องไปเนี่ยไม่ได้ส่องเพื่อได้จับผิดนะส่องไปเพื่อจะ ดูจุดดูเม็ดมวลสารดูเนื้อดูความสวยงามอันนี้เขาเรียกว่าส่องจับถูก ถ้าส่องจับผิดคืออะไรส่องจับผิดก็ส่องจับว่าพระองค์นี้มันเป็นพระเก๊พระปลอมพระที่ก๊อปปี้มาหรือไม่นะเป็นพระเก๊พระปลอมพระก๊อปปี้มาไหมเพราะนั้นเราก็จะหาจุด ที่มัน ไม่เป็นธรรมชาติที่มันแตกต่างจาก ความเป็นจริง และที่มันไม่ควรจะมีแล้วมันมีแล้วมันมีควรจะมีแล้วมันไม่มีฟังดีๆนะครับมีแค่สองอย่างนะพระเครื่องนะ สองอย่าง นะครับแล้วก็สองสิ่ง สองอย่างก็คือ ส่อง เพื่อจับถูก กับส่องเพื่อจับผิดนะฮะส่องเพื่อจับถูกส่องเพื่อเอาอะไรเอาอรรถรสเอาความสุขเอาความอิ่มเอมใจ เอาเขาเรียกว่าสุนทรียภาพนะฮะ ขณะเดียวกันถ้าส่องจับผิดก็คืออะไรส่องเพื่อจะดูว่า มันเก๊มันปลอม มันเป็นธรรมชาติไหม หรือมัน อะไรมันผิดเพี้ยนไปไหม แล้วดูอะไรดูสองสิ่งนี้นะฮะสองสิ่งนี้ ก็คืออะไรที่ควรมีมันจะต้องมี อะไรที่ไม่ควรมี แล้วมันดันมีมันไม่ใช่นะพี่น้องครับ อย่างเช่นพระซุ้มกอนะ